ตั้งแต่ได้ ROG Ally มานี่ของเสริมงอกมากๆครับ โดยเฉพาะกับของเสริมในเรื่องของการชาร์จไฟการจ่ายไฟต่างๆเนี่ย เพราะว่าของแถมที่เขาให้มาฮะ ตัว Adapter ใหญ่โตมากให้ Adapter โน้ตบุ๊ก หกสิบห้า วัตต์มา พกพาไปไหนมาไหนยากมาก ใส่ตัวเคสใส่ตัว hard case แบบนี้พกไม่ได้เลย ดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ต้องงอกออกมาก็คือตัวชาร์จไฟแบบนี้ครับ ตัวเล็กๆแบบนี้ผมมีใช้เองอยู่แล้วตัวหนึ่ง แล้ววันนี้จะมารีวิวให้ดูกันกับอีกสีหนึ่งแล้วก็ฟังก์ชันฟีเจอร์ต่างๆ เสริมเพิ่มเติมกันด้วย รวมถึงตัว power bank ถึงแม้จะใหญ่แบบนี้ ผมก็มีใช้รุ่นเก่าอยู่ที่เรารีวิวกันไปแล้ว แต่วันนี้ฮะจะมารีวิวรุ่นใหม่ล่าสุด ได้ตัวความจุเพิ่มขึ้นถึงแม้ขนาดใหญ่ขึ้น สามารถใช้งานได้เกือบ สอง เท่าของแบตเตอรี่ที่ติดมาให้ในตัวเครื่อง มันคุ้มมากๆเลยแหละ เดี๋ยวเราตามไปดูกันครับ สวัสดีครับ อยู่กับ ADBIG เจนณรงค์อิลุนนะครับ แน่นอนหลายๆคนได้เป็นเจ้าของ ROG Ally กันไปแล้วใช่ไหมฮะ เครื่องเกม handheld แห่งยุคกับฝั่งของ ROG ที่ทำออกมาได้ดีมากๆ ได้ข่าวว่าในต่างประเทศขายไป หกเจ็ด แสนเครื่องแล้วในไทยเองก็พันกว่าเข้าไปแล้วใช่ไหมครับ โอ้โห แน่นอนว่าความแรงในการเล่นเกมหายห่วงการพกพาสะดวกมาก แต่ข้อเสียที่เขามีตามมาก็คือแบตเตอรี่บางทีบางเกมเกมใหม่ๆ ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมง ใช่ไหมเล่นแป๊บเดียวแบตหมดต้องไปเล่นเกมยุคเก่าหน่อยก็จะได้แบตเพิ่มมาชั่วโมงครึ่งสองชั่วโมงก็สุดแล้วแต่แต่ผมเชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆที่เป็นสาย gaming พกพาคงไม่ถูกใจคงไม่พอใจกับแบตเตอรี่ที่เขาให้มาแค่นี้ครับดังนั้นมีหลายๆคนรวมทั้งผมเองเนี่ยที่ไปหาของเสริมเพิ่มเติมไม่ว่าจะของที่มีอยู่แล้วหรือของที่สั่งซื้อเพิ่มมาใหม่นะครับเอามาเสริมสมรรถนะของเครื่อง ROG Ally ให้มันเล่นเกมได้นานขึ้นและให้มันพกพาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับและหลายๆคนน่าจะได้เห็นรีวิวกันไปคร่าวๆแล้วกับอุปกรณ์เสริมในชุดแรกของ ADBIG นะครับนั่นก็คือตัวนี้ เป็นตัว Powerbank ZMI สองหมื่น มิลลิแอมป์นะครับ ตัวนี้ก็คือ คิว บี แปดสองสาม นะครับ ตัว สองหมื่น มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดรองรับ PD หกสิบห้า วัตต์ ต่อกับเจ้า ROG Ally ได้มาเกือบ หนึ่งจุดห้า เท่าของระยะเวลาที่เล่นบนเครื่องนะครับ ถือว่าฟินมากๆเลย แต่ตัวนี้มันไม่มีขายแล้วด้วย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมมีในชุดเคลื่อนที่เร็วอยู่ในขณะนี้ก็คือเจ้านี่ครับ หัวชาร์จแบบกันเลี่ยมนะครับ ซึ่งขนาดเล็กมากๆ ตัวนี้ผมก็มีใช้กับเจ้า ROG Ally บวกกับตัวเคสตัวนี้ที่ผมเคลื่อนที่เร็วพกพาไปไหนมาไหน ไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศ หรือไปต่างจังหวัดก็จะมีชุดนี้อยู่ แต่ในวิดีโอนี้ครับเราจะพามาอัปเกรดของเสริมของพกพาให้มันมีความเจ๋งมากขึ้น ให้มันมีระยะเวลาในการใช้งานได้นานขึ้นกับ Powerbank ตัวใหม่ คิว บี แป ดสองหก ตัวนี้ได้เพิ่มมาอีก ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ มันก็จะได้เวลาในการเล่นเกมที่มากขึ้น รวมถึงตัวชาร์จด้วย วันนี้ก็จะพามาเจาะลึกกับหัวชาร์จตัว สอง ซี เนาะ ซึ่งตัวนี้จะรองรับ PD หกสิบห้า วัตต์ ในขนาดที่เล็กเท่ากับตัวไฟแช็กเลยแหละ มีให้เลือก สอง สีด้วยทั้งสีขาวและสีดำ ไม่จำเป็นต้องพกพา Adapter ที่มันแถมมาให้กับตัวเครื่องที่มัน bundle มาให้เนาะ ตัวนั้นมันใหญ่เทอะทะมากๆ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเริ่มต้นกันเลยกับตัว power bank กันก่อนดีกว่านะครับ ถ้าพูดถึง power bank นี่ตัวนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะได้เป็นเจ้าของกันแล้ว หรือบางคนนั้นหยิบใส่ตะกร้าในแอปพลิเคชัน Shopee Lazada กันอย่างแน่นอนแล้วเฝ้ารอคอยวันเลขคู่ <laughs> ใช่ไหม หรือเฝ้ารอคอยกลางเดือนอยู่เพราะเขาจะมีโค้ดออกมาแจกออกมาลดราคากันเยอะแยะมากมายเลย แต่ตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ราคาก็ดีด้วย และสเปคก็ดีมากด้วย ต่อยอดมาจากตัวเดิมตัวสีน้ำเงินตัวสีฟ้าตัวนี้นะ ในรุ่นตัว คิว บี แปดสองสาม ใช่ไหมสำหรับตัวนี้อย่างที่แจ้งไปเลย ได้ความจุเยอะมากขึ้น ห้าพัน มิลลิแอมป์เป็น สองหมื่นห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ หน้ากล่องก็จะมาในสีเทาๆแบบนี้ ดูดีไซน์ดูดีทีเดียวนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีสเปคในเรื่องของกำลังไฟระบุเอาไว้ เดี๋ยวจะขึ้นชาร์จให้ดูกันกล้องมันบางทีมันซูมมองไม่เห็นนะเนาะ หลักๆ ตัวนี้ได้ความเจ๋งในเรื่องของกำลังไฟที่จ่ายได้แรงมาก เรียกว่าเป็น power bank ปิศาจกันก็ได้ครับ เพราะว่าสามารถจ่ายไฟได้รวมกันสูงสุด สองร้อย วัตต์ ใช่แล้วครับ สองร้อย วัตต์ แต่แต่แต่ต้องแยกเป็นหัวหัวไปนะ ไม่ใช่ว่าหัวเดียวจ่ายได้ สองร้อย วัตต์นะครับ ถ้าความสามารถจริงๆของเขาคือ หนึ่ง หัวจ่ายได้สูงสุดที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แกะกล่องดูกันดีกว่าสำหรับตัว power bank เองเนี่ยหน้าตาของเขาจะมาในสวดทรงองค์เอวแบบนี้นะครับ นี่เลย เปรียบเทียบกับตัวเก่าอันนี้ตัวนี้ผมซื้อใช้เองนะ นี่จะมีความสูงนะครับที่ต่างกันอยู่เล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับ แล้วก็จะมีความหนาที่แตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกันเนาะนี่แต่ความเจ๋งที่ได้เพิ่มมาก็คือเจ้าตัว แปดสองหก จะมีตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แบบนี้ครับนี่จะมีโชว์ไว้เป็นตัวเลขว่าตอนนี้มีเปอร์เซ็นต์แบตอยู่ที่เท่าไหร่แบบนี้ แล้วก็ตัวหัวชาร์จแน่นอนยังมีเหมือนเดิมเป็น สาม หัวนะครับ ประกอบไปด้วย ยู เอส บี Type C สอง หัว และ ยู เอส บี Type A อีก หนึ่ง หัวด้วยกันสำหรับสเปคของเขาหัวแรกตัวนี้สีส้มนะครับ จะเป็นตัว Output หนึ่ง เป็น ยู เอส บี ซี หนึ่ง นะ จ่ายไฟได้สูงสุด หนึ่งร้อย วัตต์แบบ PD Charge ย้ำนะ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับหัวที่สองเป็น ยู เอส บี เอ จ่ายไฟได้ หนึ่งร้อย วัตต์เช่นกัน ผ่านมาตรฐาน Quick Charge สี่จุ จุดศูนย์ และหัวสุดท้ายเป็น USB-C สอง นะครับ จ่ายได้สูงสุด สี่สิบห้า วัตต์นะ ดังนั้นในเรื่องของการจ่ายไฟหายห่วงจ่ายได้เต็มที่แน่นอน แต่หลักๆนะครับ ถ้าใช้กับ ROG Ally แนะนำให้ต่อกับหัวสีส้มตัวนี้ ซึ่งเขาก็จะมีสายแถมมาให้ด้วยภายในกล่องแบบนี้ สามารถเอามาใช้ได้เลย สายก็จะเป็นสายตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวรองรับได้ถึง หนึ่งร้อย วัตต์ตามสเปคของ ZMI เป็น C to C นะครับ และสายนี้ก็จะเป็นสายสำหรับตัว USB A to C นะ มีมาให้แบบนี้ ในฝากฝั่งของดีไซน์ให้ดูเรื่องของสีกันนิดนึง ตัวสีนะครับจะมาเป็นสี silver สีเงินมาแบบนี้ตัดขอบด้วยสีดำมีโลโก้ ZMI ตรงนี้ก็จะระบุในเรื่องของตัวกำลังไฟนะครับ สองร้อย วัตต์แบบนี้ มี label นะครับที่ตรงนี้เขียนเอาไว้สเปคต่างๆ ระบุมาไว้อย่างชัดเจน เดี๋ยวเวลาเสียบกับเครื่อง ROG Ally อ่ะจะเห็นว่ามันจ่ายได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงไหมเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูกันด้วยอ่ะตัว test เดี๋ยวเราติดไว้ก่อน เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตัวกันนะครับ นั่นก็คือนี่ฮะคู่นี้สำหรับตัวนี้ผมยอมรับเลยว่าเป็นหัวชาร์จที่เล็กมาก แล้วก็จ่ายไฟได้ตามสเปคจริงๆ ถามว่าทำไมมันถึงเล็กได้ขนาดนี้นะครับ ความเล็กของเขาเกิดขึ้นกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่าตัว gallium nitride นะครับ ปกติในการผลิตตัว Adapter ชาร์จไฟขึ้นมาเนี่ยในมาตรฐานยุคเก่าจะใช้ตัวซิลิคอนนะครับเป็น component เป็นอุปกรณ์ต่างๆ ภายในตัว Adapter ทำให้ตัว Adapter ค่อนข้างที่จะใหญ่ ส่วนตัวปัจจุบันก็จะใช้ตัว gallium nitride นะครับเป็นตัวอุปกรณ์ควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ด้านในทำให้คุณสมบัติของไอ้เจ้าตัวกาเลียมเนี่ยมันทำให้ตัวแผงวงจรต่างๆ ตัวอุปกรณ์ regulator อุปกรณ์ควบคุมต่างๆ มันมีขนาดที่เล็กลงทำให้ตัว Adapter ก็เล็กลงเป็นเงาตามตัว แต่ในเรื่องของ efficiency หรือประสิทธิภาพในการจ่ายไฟดีเท่าเดิมหรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำไป ก็เลยเกิดเป็นเทคโนโลยีตัว Adapter หัวชาร์จต่างๆ ที่มันเล็กลงแต่จ่ายไฟได้เยอะขึ้นแบบในปัจจุบันนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนะครับกับตัวแรกเลยละกัน ตัวนี้เป็น หกสิบห้า วัตต์ในรูปแบบที่เป็นสี silver กันบ้าง สำหรับสเปคนะครับของตัวอุปกรณ์จะมีอยู่ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวขึ้นให้ดูกันนะฮะแล้วก็แกะเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้การเสียเวลาดูด้านในซิว่าเป็นอย่างไรกัน ตัวนี้นะครับราคาก็ไม่แพงไม่ถึงพันบาท หกสิบห้า วัตต์เหมือนไฟแช็กไหมเหมือนซิปโป้ไหมตึกตึกตึกไม่ใช่ตัวนี้เป็น Adapter นั่นเองเอ้ยตัวนี้ดูดีกว่าสีขาวที่ผมซื้อมาอีกนะเนี่ยอ่าก็จะมีพลาสติกหุ้มมานะครับซึ่งเวลาใช้งานเนี่ยเราก็ต้องแกะตัวพลาสติกออกก่อนแบบนี้เฮ้ยทำไมวัสดุรุ่นนี้ดูดีกว่าที่ผมซื้อมาวะอ๋อมันน่าจะเป็นตัวเวอร์ชั่นใหม่ที่พัฒนาออกมาเป็นเวอร์ชันที่สองนะครับขนาดอันนี้คือรุ่นที่ผมซื้อมารุ่นแรกๆเลยตอนมันเข้ามาก็จัดมาเลยเนี่ยขนาดเหมือนกัน แต่มีความต่างคือดีไซน์ครึ่งล่างนะครับ ครึ่งล่างก็จะเป็นแถบเส้นเรียงๆกัน ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแถบ พาดเฉียงมาแบบนี้ เออ มันมีความต่างกันตรงนี้นั่นเอง นอกนั้นเทคโนโลยีต่างๆพอๆกันนะครับ เรามาดูกันที่ตัวใหม่ที่มีขายกันดีกว่า ตัว Adapter ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวเชื่อมต่อไฟบ้าน มาแบบนี้นะครับ พับเก็บได้ เออ กระทัดรัดดี อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะมีหัว Type C มาจำนวน สอง หัวแบบนี้ โดยสเปคของหัว Type C ที่ให้มานะครับ ถ้าเป็นหัวสีน้ำเงินตรงนี้หรือสีฟ้าตรงนี้ เขาจะให้กำลังไฟสูงสุดที่ หกสิบห้า วัตต์นะ ซึ่ง หกสิบห้า วัตต์นี่หมายความว่าคุณต่อหัวเดียวเท่านั้นนะครับ มันจะวิ่ง หกสิบห้า วัตต์ ถ้าเกิดกรณีเราเสียบอีกหัวหนึ่งไปด้วย จะชาร์จหรือไม่ชาร์จก็ตามแต่ มันจะลดกำลังไฟเหลือ สามสิบเก้าถึงสี่สิบห้า วัตต์ และตัวนี้จะจ่ายกำลังไฟที่ สิบ วัตต์ถึง สิบแปด วัตต์นั่นเอง ดังนั้นถ้าคุณจะชาร์จกับ ROG Ally หรือคุณจะชาร์จให้กำลังไฟสูงสุดนะครับ คุณต้องต่อแค่เส้นเดียว ถ้าต่อ สอง เส้นจะแชร์กันนะ อันนี้ต้องทราบไปด้วย เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวหนึ่งดีกว่าว่า รุ่น สอง จะมีความแตกต่างจากรุ่นแรกหรือเปล่า โดยเฉพาะกับตัวสีขาวอยากทราบเหมือนกัน แกะดูเลย เอาให้ชัด เอาให้เคลียร์นะ ตัวนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับ ในเวอร์ชั่นสีขาว นี่ฮะ เปรียบเทียบกัน อันนี้คือรุ่นใหม่ทั้งคู่ แบบนี้ ก็จะมี ลวดลายการออกแบบที่ไม่เหมือนกันเนาะ อ่ะ เอาตัวนี้มาวางเรียงกัน ตัวที่วางห่างๆอยู่ตัวนี้นะครับ จะเป็นเวอร์ชั่นเก่า ส่วนตัวที่วางอยู่ด้านซ้ายมือของผมนั้นจะเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ดีไซน์คล้ายๆกัน แต่มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยนั่นเองกำลังไฟจ่ายได้พอๆกันนะครับ นี่คือในเรื่องของตัวหัวชาร์จนะ ตัวนี้นอกเหนือจากที่จะชาร์จกับตัว ROG Ally ได้แล้ว ชาร์จกับโน้ตบุ๊กที่รองรับ PD Charge ก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นในกลุ่มของ Ultrabook ยกตัวอย่างในกลุ่มของสมาร์ทโฟนแท็บเล็ตตัวนี้ชาร์จได้หมดนะครับ กำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ หกสิบห้า วัตต์นั่นเองส่วนตัว power bank ย้อนกลับมาที่ power bank นิดนึง สำหรับตัว power bank เองเมื่อกี้เราได้เห็นกันแล้วว่ากำลังไฟสูงสุดเขาคือ สองร้อย วัตต์รวมกันใช่ไหมครับ แต่กรณีที่เราจะเอามาชาร์จพวกอุปกรณ์อย่างหูฟัง True Wireless สมาร์ทโฟน iPhone ที่รองรับแค่ สิบห้า วัตต์แบบนี้ หรือแม้แต่อุปกรณ์อื่นๆที่เป็นตัวเล็กๆ ชิ้นเล็กๆ เช่นไมโครโฟนติดปกอย่างของ ADBIG แบบนี้ที่มีแบตเตอรี่ในตัวไม่ต้องห่วงไป เพราะเขามีระบบ Low Current Charging นะครับ ก็จะลดกำลังไฟตามแต่อุปกรณ์ต่างๆที่รองรับนั่นเอง ไม่ได้จ่ายแบบ Over Current นะฮะ อันนี้มันจะปรับลดแรงดันลงมาเพื่อให้มันพอดีกับอุปกรณ์นั่นเองนะ นี่ก็คือในฝั่งของตัว power bank และตัวหัวชาร์จนะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันต่อทั้งตัว power bank แล้วก็ตัวหัวชาร์จนะครับ ว่าเขาจะวิ่งเต็ม หกสิบห้า วัตต์ตามสเปคของ ROG ได้หรือเปล่า และจะโหลด power ของ ซี พี ยู สามสิบ วัตต์แบบเทอร์โบได้ไหม เดี๋ยวตามไปดูกันต่อได้เลย มา มาลองดูกันนะครับกับ Forza Horizon นี่เลย ใช้ตัว ซี ทู เวอร์ชันใหม่วิ่ง หกสิบห้า วัตต์เต็ม เท่ากับตัว Adapter ที่แถมมากับโรงงานเลยนะฮะ สายนะครับโชว์ หกสิบเอ็ด วัตต์นี่ อันนี้ตัว Adapter ที่จ่ายมาจริงๆนะ มันก็มี loss บ้างอะไรบ้าง ส่วนโหมดเทอร์โบนะครับของ ซี พี ยู วิ่งเต็มที่ สามสิบ วัตต์นะครับ แบบนี้ได้เลย ไม่ต้องห่วงนะครับ ถึงแม้จะตัวเล็กแต่จ่ายไฟได้เต็มที่นะ ก็อย่างที่บอกแล้วครับว่ามันเป็นเทคโนโลยีตัว gallium นะครับ Adapter gallium แบบใหม่ อย่างเจ๋ง เล่นเกมอย่างพริ้ว เดี๋ยวให้ดู frame rate กันดีกว่า frame rate ตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เอฟ พี เอส นะครับ กับ Forza Full เอช ดี ปรับ Medium นะครับ โอ้โห เล่นได้สบายเลยแหละ ได้ frame rate เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ เทียบกับตอนไม่เสียบ Adapter ตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวพกพาไปไหนมาไหนได้จริงๆ ได้สบายมากๆเลย ที่สำคัญไม่ใช่แค่ตัว Handheld พี ซี อย่างตัว ROG Ally นะครับ ยังสามารถไปชาร์จอย่างสมาร์ทโฟน iPhone Samsung Android ได้หมด แท็บเล็ตก็ได้ หรือแม้แต่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับที่รองรับ PD Charge ซึ่งเป็นโน้ตบุ๊ก Ultrabook ยุคใหม่เนี่ยแทบจะชาร์จได้หมดทุกรุ่นอยู่แล้ว แล้ว หกสิบห้า วัตต์ด้วย ดังนั้นจ่ายวัตต์ได้เต็มที่แน่นอน นี่คือในฝั่งของตัว Adapter ชาร์จไฟ จิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะ ตัว CukTech ตัวนี้ เรามาดูกันที่ตัว power bank กันบ้างนะครับ ตัว คิว บี แปดสองหก ต้องบอกว่ากำลังไฟที่เขาจ่ายให้กับตัว Ally เท่าเดิมเลยเท่ากับตัว Adapter ก็คือประมาณ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง วัตต์นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่าจ่ายได้อย่างเต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆ เล่นเกมได้ frame rate เพิ่มมาเหมือนเดิมนะครับ เทียบเท่าได้กับตัว Adapter เมื่อกี้เลย อันนี้คือการพกตัว power bank ตัวเดียวนะครับ เล่นเกมได้เต็มที่มากขึ้นได้ frame rate สูงขึ้น แล้วก็ได้ระยะเวลาในการเล่นที่มากกว่าเกือบ สอง เท่าตัว เดี๋ยวเรามาลองวัดดูกันนะครับ ว่าตั้งแต่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของแบตเตอรี่ จนเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ และจนตัว ROG Ally แบตหมดนั้นรวมๆแล้วจะได้กี่ชั่วโมงจะได้เพิ่มมาเหมือนที่ผมบอกหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูการทดสอบตัว Run In ตัว Powerbank กันต่อเลย แต่แน่นอน frame rate ตอนนี้โคตรผิว เจ็ดสิบ เอฟ พี เอส ปรับ Full เอช ดี เหมือนเดิม ปรับ Medium เหมือนเดิมบน Forza Horizon ห้า ครับ แม่ได้ระยะเวลาเพิ่มเยอะมากมากกว่า สอง เท่าตัวจริงๆ อย่างที่ผมบอกใช่ไหมล่ะ ในการทดสอบใช้งานจริงกับเกมอย่าง จี ที เอ ห้า นะครับ รันให้ดูกันยาวๆ ก็เห็นผลการทดสอบไปแล้ว พิสูจน์ได้เห็นเลยว่า Power Bank จำเป็นจริงๆนะครับ กับการพกพาไปใช้งานนอกสถานที่ของเจ้า ROG ALLY ยิ่งกับคุณเล่นเกมแบบ Triple A อย่างเกม Forza Horizon เกม จี ที เอ หรือเกมที่กินกราฟิกสูงๆควรต้องมี power bank ติดไป ไม่งั้นเล่นได้ชั่วโมงเดียว แบตไปซะแล้วหมดซะแล้ว ถ้าเราพกพาและไม่มีที่เสียบปลั๊กต่างๆ แบบนี้เป็นต้นใช่ไหมล่ะครับ รวมถึงมันก็สามารถที่จะชาร์จอุปกรณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันของเราได้ ถ้าเป็นสาย content creator อย่างหูฟัง อย่างไมโครโฟน อย่างตัวกล้อง mirrorless ที่พกไปถ่ายคอนเทนต์นอกสถานที่ต่างประเทศต่างจังหวัดแบบนี้ใช่ไหมล่ะครับ ตัวนี้ตัวเดียวจบเลย แต่อีกหนึ่งรูปแบบการใช้งานนะครับอย่างตัว Adapter ทั้งสองสีสองรุ่นตัวนี้ต้องบอกว่าก็เจ๋งไม่แพ้กันนะครับ กรณีที่คุณเดินทางบ่อยๆ แต่ว่าไม่ได้ใช้ในลักษณะของ handheld แบบนี้สักเท่าไหร่ อาจจะเป็นตัวโน้ตบุ๊กหรืออาจจะเป็นตัวแท็บเล็ตก็ตามแต่เจ้าตัวนี้ช่วยได้มากนะครับหนึ่งเลยมันช่วยในเรื่องของการพกพานะครับ อย่างตัวขนาดของมันเนี่ยเล็กจิ๋วมากๆ ขนาดเท่ากล่องไม้ขีดเลยล่ะ ดังนั้น พื้นที่ของกระเป๋าของคุณจะเบาลงจะแบนลงจะพกพาง่ายมากขึ้น ไม่ต้องพก Adapter ตัวใหญ่ตัวโต เอาแค่ตัวนี้ไปตัวเดียวจบยิ่งกับการรองรับ สอง หัวชาร์จของมันนะครับ ถ้าเราไม่จำเป็นต้องรีดพลังให้มันได้ หกสิบห้า วัตต์ อยากจะเอาเป็น สิบ วัตต์บวก สี่สิบห้า วัตต์ ชาร์จกับโน้ตบุ๊ก สี่สิบห้า วัตต์ ใช้งาน Word Excel ดูหนังฟังเพลงแบบนี้อีก สิบ วัตต์ชาร์จให้กับสมาร์ทโฟนมือถือ หรือพวก Apple Watch หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆที่เรามีก็ได้เช่นกัน ไม่ใช่ปัญหาเลย หรือ กรณีถ้าเราเล่น ROG ALLY ที่บ้านที่โรงแรมที่ไหนก็ตามแต่ที่เราเดินทางไป พกเจ้าตัว หกสิบห้า วัตต์จ่ายเข้าเต็มๆเลย แต่มีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง สายที่คุณจะใช้ต้องรองรับกำลังไฟให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยด้วย ผมแนะนำว่าให้ใช้สายที่รองรับ PD Charge C to C แบบ หนึ่งร้อย วัตต์ขึ้นไป ทั้งหมดทั้งมวล รายละเอียดของทั้งตัว power bank รายละเอียดของทั้งตัวหัวชาร์จ ผมจะแปะเอาไว้ใต้ description รวมถึงสายชาร์จด้วยนะครับ ใครสนใจก็ไปตามกันได้ ยิ่งกับเกมเมอร์สาย ROG Ally แล้วก็จำเป็นมาก ๆ เลยนะครับ โดยเฉพาะกับ power bank และหัวชาร์จ และแน่นอน นี่ให้ดูอีกนิดนึง การพกพาผม มีแค่นี้ นี่ใส่สายเข้าไปตรงนี้ ใส่ตัว Adapter เข้าไป ปั๊บ ปุ๊บ แค่นี้ปิดกล่อง แค่ถุงนี้ถุงเดียว สามารถเอา ROG Ally ไปกับผมได้ทุกที่เล่นเกมได้ทุกที่ ฟินเลยแหละครับ วันนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ